มาถึงเรื่องราวนี้กันต่อนะครับ เป็นเรื่องราวที่เป็นผลสำรวจออกมาจากทางด้านของ World Economic Forum แล้วก็ อิปซอส เกี่ยวกับเรื่องว่าแม้แต่มนุษย์เงินเดือนทำงานที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่ ก็ยังห่วงเลยครับว่าอีก 12 เดือนข้างหน้าจะตกงาน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นผลสำรวจล่าสุดที่ออกมานะฮะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เพราะฉะนั้นอันเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับท่านผู้ชม โดยเฉพาะหลายท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือมีงานทำกับองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่าท่านผู้ชม หวาดกลัว ห่วง กังวลมากน้อยแค่ไหน ว่าจะตกงานในอีก 12 เดือนข้างหน้า ห่วงไหมครับ ห่วงหรือไม่ห่วงส่งกันเข้ามาครับ หวาดกลัวไหมฮะว่าใน 12 เดือนข้างหน้าท่านผู้ชมอาจจะต้องตกงาน กลัวกังวลแค่ไหนว่าใน 12 เดือนข้างหน้าท่านผู้ชมจะต้องตกงาน จะเหมือนกับอย่างเนี้ยนะฮะ ผลสำรวจนี้ที่เป็นระดับโลกออกมาหรือไม่นะครับ อิปซอส เนี่ยเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องและมีความชำนาญในเรื่องของการทำงานวิจัยอิสระนะครับ ซึ่งมักจะถูกว่าจ้างโดยบรรดาสำนักเศรษฐกิจธุรกิจการตลาดชั้นนำระดับโลก ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ได้รับมอบหมายจากสภาเศรษฐกิจโลกหรือที่เรียกว่า World Economic Forum เรียกกันว่า WEF หลายคนคงจะคุ้นคำนี้เนี่ยนะฮะให้ไปทำการวิจัยเกี่ยวกับภาวะการทำงานของวัยแรงงานในวัยผู้ใหญ่ ปรากฏว่าเขาก็ไปทำการสำรวจมาแล้วถามกันหมดมาแล้วนะครับกับคนทำงานที่เป็นวัยผู้ใหญ่นะไม่ใช่วัยรุ่นนะหรือว่าวัยหนุ่มสาวนะฮะ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ 54% ของพนักงานในวัยทำงานมีความหวาดกลัวอย่างมากๆว่าจะตกงานในอีก 12 เดือนข้างหน้าจากนี้เป็นต้นไป ถามท่านผู้ชมไงเมื่อสักครู่ผมถามว่าท่านผู้ชมที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือประจำเนี่ยกลัวไหมกังวลไหมหวาดกลัวไหมว่าจะตกงานในอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับ ทีนี้ ผลสำรวจที่เขาไปทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำครบทั่วประเทศที่มี100 กว่า 200 ประเทศเขาก็เลือกครับที่จะทำว่าประเทศไหนอะไรยังไงเนี่ยครับซึ่งก็คงมีปัจจัยในการที่เขาเลือกอยู่แต่ว่าปรากฏว่าผลที่เขาไปเลือกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ10 ประเทศแรกนะครับคือเขาทำทั้งหมด27 ประเทศนะฮะแต่มี 10 ประเทศแรกนะฮะที่พนักงานในวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ ซึ่งเขากลัวว่าเขาจะตกงานแน่นอนในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับคือประเทศต่อไปนี้ คือกลายเป็นว่า คนที่เป็นวัยแรงงานผู้ใหญ่ใน 10 ประเทศต่อไปนี้กลัวมากๆครับว่า 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะตกงานอันดับหนึ่งเลยคือสเปน 39% ถามว่าทำไมสเปนกลัวขนาดนั้นก็เป็นไปได้ครับเพราะตอนนี้สเปนเนี่ย ทั้งที่เคยเป็นประเทศที่ติดโควิดเป็นอันดับหนึ่ง ของยุโรปติดเกิน1 ล้านคนเป็นประเทศแรกของยุโรปตะวันตกด้วยและถึงนาทีนี้กำลังเจอเกี่ยวกับเรื่องของการประท้วงอย่างรุนแรงในแต่ละเมืองที่มีการใส่มาตรการล็อกดาวน์ปิดเมืองเพราะไม่อยากที่จะต้องกลับไปเศรษฐกิจพัง เนี่ยนะครับสเปนมาเป็นอันดับหนึ่งครับเป็นประเทศที่ห่วงและกลัวว่าใน 12 เดือนข้างหน้าจะต้องตกงานอย่างแน่นอนนะครับรัสเซียเป็นอันดับ2ครับ 33% บราซิลอันดับ3 32% แอฟริกาใต้อันดับ4 28% ชิลีอันดับ5 27% เปรูอันดับ6 26% อาร์เจนตินา 25% อินเดีย 25% ก็กลัวด้วยครับว่า 12 เดือนข้างหน้าจะตกงานด้วยนะฮะเม็กซิโก 22% และมาเลเซียครับหนึ่งเดียวในอาเซียนก็กลัวด้วยครับว่า มนุษย์ในวัยทำงานที่ประเทศมาเลเซียจะตกงานในอีก 12 เดือนข้างหน้ามีอยู่ 20% นะครับขณะที่ประเทศที่มีพนักงานในวัยผู้ใหญ่นะครับซึ่งบอกว่า โอ๊ยไม่กลัวหรอกอีก 12 เดือนข้างหน้าไม่น่าจะตกงานคือกลัวน้อยที่สุดเนี่ยนะก็คือใครทราบไหมฮะ จีนแผ่นดินใหญ่อันดับหนึ่งครับกลัวว่าจะตกงานใน 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยน้อยที่สุดเลยคือมีอยู่ 2% เนเธอร์แลนด์อันดับ2ฮะมา 3% เยอรมันอันดับ4มา 4% สวีเดนอันดับ5มา 6% เบลเยียมกับสหรัฐอเมริกานั้นมาอันดับที่7และ8ประเทศละ 7% นะครับจีนเนี่ยโอ้โหไปถามผลสำรวจเขาเห็นไหมฮะมนุษย์เงินเดือนวัยผู้ใหญ่ในจีนบอกใน 12 เดือนข้างหน้าหวาดกลัวไหมจะตกงานคำตอบคือแทบไม่กลัวเลยนะครับ ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรอ่ะทำไมต้องไปทำผลสำรวจนี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่มีการประเมินทั้งจาก องค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO ที่บอกว่าปีนี้จะมีคนตกงานไม่ต่ำกว่า200กว่าคน200ล้านคนจำได้ใช่ไหมฮะ หรือแม้แต่ทั่วโลกตอนนี้ก็มีการเคาะตัวเลขออกมาแล้วว่ามีการตัวเลขตกงานครั้งประวัติการณ์ เมืองไทยเองก็เคาะออกมาแล้วครับอย่างไตรมาสที่1ก็ 700,000 กว่าหลายสำนักบอกว่าประมาณ7ล้านคน ก่อนหน้านี้ของการตกงานนั้นคือแรงงานผู้ใช้แรงงานซึ่งมันจะต่างกับพนักงาน ผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะเป็นแรงงานเข้มข้นแรงงานในสายการ ผลิตพวกนี้ก็ตกงานไปแล้ว นะฮะหรือแม้แต่แรงงานรายชั่วโมงแรงงานรายสัปดาห์ นะครับอันนี้ก็ตกงานไปแล้วครับแต่นี่มันยังเหลือพนักงานที่เป็นมนุษย์เงินเดือนประจำโดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ ซึ่งแน่นอนครับอาจจะเป็นล็อตที่มีถูกการปลดจากก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นพนักงานที่อยู่ในสายบริหารมืออาชีพนะครับ มันสาเหตุที่ทำให้มีการปลดมากขนาดนี้ก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไม่ฟื้นโควิด -19 ยังอยู่รอบ2เกิดขึ้นแล้วในทวีปของยุโรปซะส่วนใหญ่เอเชียกับรอบ2ยังเป็น question mark หรือคำถามเพราะไม่เจอชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่เป็นจุดกำเนิดแรกของการเจอโรคระบาดครั้งแรกก็คือจีนแผ่นดินใหญ่แม้ว่า 2-3 วันให้หลังนั้นจะเจอตัวเลขที่ซินเจียงเพิ่มขึ้น100 กว่าคนก็ตามนะครับนอกจากนี้แล้วสิ่งที่ทำให้คนที่อยู่เป็นมนุษย์เงินเดือนในวัยผู้ใหญ่ห่วงว่าอีก12เดือนข้างหน้าตัวเองจะตกงานนอกเหนือจากวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วคืออะไรทราบไหมฮะ คือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโดยการนำเอาหุ่นยนต์มาใช้ในองค์กร แล้วทำให้เขากลัวแล้วครับว่าเขาจะต้องตกงานแน่นอนในอีก12เดือนข้างหน้าคือนับจากนี้ไปอีก1ปีเต็มๆนะฮะการสำรวจนี้เขาทำทั้งหมด27ประเทศนะครับซึ่งในส่วนของทางด้านอาเซียนเนี่ยเขาทำแค่เฉพาะประเทศมาเลเซียเท่านั้นเองนะครับมันท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจถามผมว่าอ้าวแล้วประเทศไทยอ่ะนะประเทศไทยเนี่ยมีมนุษย์ในวัยทำงานที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย คิดยังไงกับ12เดือนข้างหน้าว่าจะตกหรือไม่ตกงานคือเขาไม่ได้ทำผมก็เลยถามท่านผู้ชม <laughs> ว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนตรงนี้ หวาดกลัวกังวลกลัวมากน้อยแค่ไหนว่าใน12เดือนข้างหน้าจะตกงานนะครับลองตอบกันมาดูนะฮะ